มาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้พวกเราเริ่มบรรเลงกันแล้วครับผมเนาะ เริ่มลุยกันแล้วครับวันนี้ กับการขุดดิน ถมกั้นคลองครับผม อ่า ทีมงานพวกเราก็เริ่มบรรเลงกันหลังจากที่กินข้าวเช้าเสร็จก็ลุยเลยเนาะ วันนี้ลงงานแต่เช้าหน่อย โอ้รถดำเริ่มคล่องแล้วครับนี่ฮะฝีมือการ ทำทางฝีมือการแต่งเพื่อที่จะให้รถดำจอดครับ เนี่ยเยี่ยมเยี่ยมคันนี้ต้องไปบ้านกรวดด้วยกันนะครับสุดจัดเลย คนทำทางสุดยอดเลยครับ อ่า ไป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  สุดยอดเลย วันนี้ครับเราจะเร่งให้เยอะที่สุดครับเพราะว่าเหมือนกับว่าฝนหรือว่าฟ้ามันเริ่มต่ำ เมฆเริ่มมาเนาะ เราจะพยายามอัดให้เต็มที่ครับ ไม่แน่ครับเราอาจจะได้ถึงสองร้อยเที่ยวเสียด้วยซ้ำครับ ถ้าสองร้อยเที่ยวพรุ่งนี้ พวกเราน่าจะจบครับน่าจะปิดงานได้ครับต้องดูกันครับว่าเรื่องของบรรยากาศ และเรื่องของหน้างานเราจะออกมารูปไหนครับเนาะ ว้าย เออนี่ฮะ clearing พื้นที่ clearing สถานที่ครับเพื่อที่จะให้คล่องกับการ ขยับครับหรือว่าคล่องกับการที่จะ เอารถจอด รอครับผมเนาะ โอ้ไป อ่ามาแล้วครับคันแรกครับผม ส่วนโชคลานทองครับแปดสองแปดสามสองศูนย์เก้าศูนย์ครับอาจารย์เกม หรือว่าเกมน้อยดำซิ่งครับ โอ้โหคันนี้ครับโอ้โหเนาะ นี่ฮะอาจารย์ตะเอาแล้วเอาแล้วครับต้องใส่อย่างนี้อาจารย์ตะโชว์หน่อย โชว์หน้างานพวกเราโชว์ผลงาน โชว์ศักยภาพชาวโชว์ความแรงของรถดำครับ จัดเต็มกล่องเลยครับ โอ้โห มีรถไถทำทางก็ดีอย่างนี้เลยครับ จัดไปครับพี่น้อง อ่ะ เราอยู่ในร่มครับเนาะดูรถขุด ดูรถดำนะดูรถไถ ไปด้วยกันครับผม อืม ห่วงแต่เรื่องบรรยากาศเลยครับเรื่องของฟ้าฝนนะครับเนาะ ห่วงเรื่องนี้นะครับ กลัวเรื่องของบรรยากาศฟ้าฝนไม่เป็นใจเนาะ ทำให้ เราทำงานไม่ได้ครับเนาะพอดีเจ้านายก็เร่งครับเมื่อกี้โทรมาบอกว่าอยากจะเปิดบ่อแล้วอยากจะรีบจบแล้วครับเนาะ อยากจะรีบเปิดบ่ออ่าเราก็ จะทำหน้าที่ของเราคือขุดดินขึ้นดำแล้วก็ไป อ่าปิดคันครับกั้นคันน้ำกั้นทางน้ำนะ ปิดคลอง เพื่อที่จะให้รถขุดมา เขาเรียกว่ารถขุดมา อ่าเปิดบ่อครับผม บายมาแล้วครับผมเจ้าคัน แปดสามหกแปดสองแปดครับคันนี้ของอาจารย์เลิศครับนะ ไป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 เอา ถ้ามีที่จอดอย่างนี้ก็ไม่ยากครับมันจะทำให้พวกเรา ทำงานง่ายขึ้นเนาะคล่องขึ้นครับ มาไปไปไป คันนี้ครับอาจารย์นุครับรถสวยๆครับ รถสวยๆหล่อๆ อ๋ออ๋อ ให้ดูบรรยากาศครับงานพวกเราครับ เต้เต้ เต้ ไม่ให้ลงนี่เลย อันนู้นพอแล้วนู้นอ่ะ ไม่ต้องไปเยอะหรอกมันสูงแล้ว โอ้ดังเอียดเลยครับเนาะ เรื่องของสภาพดินเรื่องของหน้าดินที่เราจะเอาไปถมเนี่ยครับมันจะพอหรือเปล่าครับเอาที่เอาลงไปกั้นนะครับเนาะ อ่า ไม่ได้หยุดพอดีครับผม เพราะว่ารถวิ่งสี่คันกำลังสวยไปให้สัญญาณออกตัวแล้วครับ เออเออ โอ้โห เจออาจารย์ตะครับจัดหนักเลยครับผมดินน่วมเลยครับทีนี้ มามามา เอา คันนี้ครับ ของน้องผู้หญิงครับผมครับวันนี้ น่าจะเป็นภรรยาของ อาจารย์แท็กครับหรืออาจารย์แดกหรือเปล่าอาจารย์แดกครับที่ขับรถไถเนาะ ผัวขับรถไถเมียขับรถดำว่างั้น โอ้โหน่าฝีมือไม่จริงไม่ชักจริง เอ้าเอาไหมลูกเอ้าเอ้าเอาไหมเอาไหมไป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  คันนี้อยู่กับทีมงานสธนากรครับผมเนาะ ฝีมือจัดจ้านครับผม ไม่ธรรมดาครับ ไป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  เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์หน่อยเขาชื่อน้องอะไร อ่า ผัวหึงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ มาดูครับว่าสามีจะหึงหรือเปล่า อ่ะอยู่ในดงผู้ชายเลยแถวนี้เนาะ คันนี้ ตอนสามีขับนี่ถือว่าแรงแรงได้ใจแรงทะลุนรกครับ อ่าแต่เมียขับแล้วก็จะอ่อนช้อยหน่อยเนาะ ทนุถนอมรถกันหน่อยอ่ะ ไม่ใช่ว่ากระโชกโค้งห้าครับผม อ่าสองครับโอ้ วันนี้อาจารย์ตะจัดหนักแน่นอน มีหนาวครับมีหนาว อัดกันเต็มกล่องทุกทุก ทุกคันครับมาไม่มีว่า คันไหนได้มากได้น้อยครับ อาจารย์ตะเนี่ยให้ให้เต็มสิบทุกคันครับเนาะ มาดูสาวขับรถดำครับ มา มา เป็นยังไงบ้างฝีมือ โอ้โหครับรถแรงแล้วไม่ต้องห่วงครับเรื่อง ฝีมือการขับไม่ธรรมดาครับแต่ว่ารถรถแรงแล้ว ความแรงของรถมีเหลือเฟือแล้วครับผม ไปไปไปทีมงานนี่ฮะเต็มกล่องเอียดเลยครับ อ่ะ พอดีมีที่หมุนรถมีที่วนรถอยู่ครับเนาะ ออกคล่องหน่อยฮะ ไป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 โอ้โห นี่ครับกำลังสนุกกันเลยครับผม มามามาคันนี้ครับรถแรงๆของเสี่ยเกมครับ เสี่ยเกม วัยรุ่นหกล้อกระสังครับผม อ่าเดี๋ยวดูโฉมหน้าโชเฟอร์หน่อยมา เติมตัวหน่อย นี่ฮะ น้องเกมเนาะ โอ้นี่ฮะรถตัวเองขยันด้วยครับนี่ รถสวยครับรถหล่อ เดี๋ยวมาดูความแรงของน้องเกมครับหรือว่า อาจารย์เกมคันนี้นี่ฮะ เห็นได้ว่ากระจกเยอะๆเนี่ยไม่ได้ดูครับเอาไว้แต่งให้มันเหลื่อมครับผมเนาะ ให้เหลื่อมตาชาวบ้านเขา ว่างั้นครับ ไปไปนี่ฮะมาดู รถดำหล่อๆทีมงานพวกเราครับผม ถ้ารถคล่องอย่างนี้วิ่งสบายอย่างนี้ ผมว่า อ่า รถตักไม่ได้หยุดแน่นอนครับอาจารย์ตะไม่ได้หยุดแน่นอน ตักทั้งวัน มาดูคันนี้ครับอาจารย์นุครับเข้าแพะครับ จุ้ย ไหนหลวงพี่ได้กี่เที่ยวแล้ววันนี้
จะได้เก้าเที่ยวเองครับ
เพิ่งได้เก้าเที่ยว ไอ้เจ้าห้าสิบเที่ยวเลยวะ อ๋ออาจารย์นุเขาแพะครับวันนี้ อันนี้ชมหน้า รถกับคนเนี่ยหน้าตาก็จะอะ หน้าตาไม่สมกับรถครับ ไปไปไปทีมงานอ่ะมารอกันครับเนาะ สถานที่ก็คับแคบนิดนึงไม่เป็นไร ไป นี่ฮะ มันต้องตีวงไปแบบอาจารย์อ่าอาจารย์นุครับเนาะ พอคันนี้ออก เข้าเสียบเลย โอ้อาจารย์ตาวันนี้เหนื่อยแน่นอนเนาะ โอ้โหดูมันอัดเลยฮะ สุดๆไปเลยครับผม นี่ฮะรถดำแรงๆครับเต็มกล่องเอียดเลยครับผม เอีย โอ้โห ไอ้นี่อย่าให้น้อยหน้าเขานะเว้ย อันนี้ลูกชายพี่เลิศครับหรือลูกชายอาจารย์เลิศครับ ไอ้นี่แหละครับมันจะตกคลองเมื่อวาน ว้าว้า ฝีมือถือว่าใช้ได้ นะ นี่จะถอยเทียบเลยธรรมดาที่ไหนครับ จะถอยเทียบเลยครับผม อ่ะว้า สุดจัดเลยน้อง เรื่องของพละกำลังไม่ต้องห่วงครับ เหลือๆอยู่แล้วครับผม วันนี้เรามาดูรถดำหล่อๆสวยๆนะครับเนาะรถดำแรงๆกับภารกิจ ปิดกั้นครับเนาะกั้นคลอง บล็อกน้ำกัน มามาดูอาจารย์นุครับว่าจะออกตัวแรงยังขนาดไหน เรื่องฝีมือไม่ต้องห่วงครับ มา ไปให้สัญญาแล้วมานี่ฮะ คันนี้ไม่มีลั่นไม่มีกระโชกโฮกห้าครับขับใจเย็นมากครับนิ่มครับ เนี่ย ได้ขับรถดำในช่วงนี้แหละครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนโอ้หน้าเกี่ยวข้าวก็ต้องไปเกี่ยวข้าวครับผม โอ้โหดินเริ่มน่วมละ โอ้โหเนี่ยฮะต้องอย่างนี้ฮะผมเนาะ เต็มกล่องเอียดเลย ไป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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห มามา มามา เลยวนเลย วนเลยวนเลยวนเลย โอ้โหนี่ครับเป็นแถวมาเลยครับผมสวยงามครับดูแล้วเพลินตาเนาะ น้องเกมมาแล้วครับรถหล่อๆครับวัยรุ่นกระสังครับผม อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจครับทีมงานพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ อันนี้อยู่หน้างานที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ช่วงบ่ายเราจะไป เยี่ยมทีมงานที่บ้านกรวดครับผม เข้ามาแล้วก็จะให้เป็นกำลังใจแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราครับผมเนาะ กับทีมงานรถดำสวยๆ รถขุดหล่อๆครับสวัสดีครับ